สวัสดีครับสวนป่าดีไซน์ทักทายเพื่อนๆสายสายป่าทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ นะครับ ป่าของสวนป่าดีไซน์นะครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับ มื้อนี้เอา ใบไม้มาให้เบิ่งครับพี่น้อง ถือว่าเป็นผลผลิตนะครับ เป็นผลพลอยได้ เป็นผลผลิตชิ้นชิ้นแรกนะครับ ก่อนที่จะได้อย่างอื่นเนาะครับเนาะ เราก็สิได้ ใบไม้นี่แหละครับ เป็นอันดับแรก ปีนี้รู้สึกว่าครับได้ใบไม้ค่อนข้างหลายครับ ใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมานี่ครับ ทั้ง เป็นใบของ ไม้แดงครับกระถินเทพาครับไม้ ใบของยางนานะครับ โดยเฉพาะใบของกระถินเทพานี่หลายอีหลีครับพี่น้อง อ่าร่วงร่วงหล่นเยอะมากๆนะครับ อ่าตรงนี้แหละครับจะเป็น ตัวที่เฮ็ดให้อ่า พื้นที่แล้วก็ ดินแถวนี้ดีนะครับเนาะ เพราะว่ามันก็สิ หมักหมมนะครับทับถม นะครับย่อยสลายกลายเป็น ดินนะครับ ผมก็คิดว่าจะเอาไปหมักเป็นปุ๋ยดินอยู่ครับ ตาม สูตรการเรียนนะครับเนาะที่ได้เห็นหลายๆช่องเพิ่นแชร์มาก็อยากลองเฮ็ดเบิ่งอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาเป็น ดินธรรมชาติไปซะก่อนนะครับ มีโอกาสก็สิค่อย นะครับศึกษาเรื่องของการทำปุ๋ยหมัก ด้วยใบไม้นะครับเนาะถือว่าเป็น ผลพลอยได้และก็เป็น ผลงานหลักนะครับที่เราจะต่อยอดนะครับเนาะจากการปลูกป่า ปีนี้ครับก็ เข้าปีที่หกแล้วครับ ที่สร้างป่าพื้นนี้ขึ้นมานะครับ พื้นที่อาจจะบ่หลายหรอกครับพี่น้อง นะประมาณ หนึ่งไร่นี่แหละครับ แต่ว่าก็ อัดแน่นไปด้วยอุดมการณ์เนาะครับเนาะแล้วก็ การวางแผนสีใส่งานนะครับ บ่ว่าจะเป็นเรื่องของ ใบไม้นะครับเอาไปเฮ็ดปุ๋ยแล้วก็เรื่องของกิ่ง นะครับ ต้นไม้ที่แห้ง มันก็มีต้นที่เขา เสียไปเนาะครับเนาะเขาก็เอาไปเฮ็ดฟืนแหละครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ เป้าหมายเนาะครับเนาะก็คือ เรื่องของ ป่าเห็ดนะครับ บ่ว่าจะเป็นเห็ดเผาะเห็ดร่วมนะครับเห็ด ป่าต่างๆนะครับที่เอามาลง เอาเชื้อมาลงไว้นะครับเนาะ ปีนี้ก็มารอลุ้นครับว่า จะมีพอได้เก็บบ่ แถวๆนี้ก็เดี๋ยวมาลงอยู่เด้ครับนี่ เป็นเชื้อเห็ดละโงกนะครับเนาะ ก็รอเบิ่งว่าปีนี้ นะครับ ช่วงหน้าฝน มันจะเกิดให้เราได้กินบ่นะครับ ถือว่าก็ต้องสร้างขึ้นมาก่อนนะครับเนาะ ยกป่าเอามาไว้ใกล้บ้านนะครับ เพราะว่าซุมื้อนี้ป่าที่เป็นป่าร่วมป่าสาธารณะนะครับก็ ค่อนข้างที่จะ เหลือพื้นที่จำกัดนะครับเพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นของพื้นที่ของส่วนบุคคลซะส่วนใหญ่นะครับ พื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะเป็นป่าที่เคยหาอยู่หากิน ก็ บ่หลายแล้วนะครับซุมื้อนี้น้อยลง จนต้องเฮ็ดเอาเอง นะครับ แต่เราก็มามื้อนี้มาคุยกันเรื่องของนี่นะครับ เรื่องของดิน นะครับเนาะ เรื่องของใบไม้ นะที่เขาจะย่อยสลายกลายเป็นดิน นะครับ เนื่องจากเป็นป่าไม้นะครับเนาะเพิ่งได้หาหกปี นะดินก็บ่ได้งามปานใดดอกครับ นี่ข้างล่างก็ยัง แต่ว่าก็เริ่มแล้วนะครับนี่ เริ่มมีวีแววนะครับเนาะว่า ลักษณะของดินที่แต่ก่อนนี่จะเป็นขาวๆนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นไร่นาเก่านะครับ ไร่นาที่เพิ่นเบิกเอาหน้าดินออกเบิดแล้วครับเอาไปเฮ็ดคันคันนานะครับเนาะบัดนี้ผมก็มาเอาคันคันนาออก แล้วก็เอาพื้นที่ตรงนี้ปลูกป่า ดินมันก็จะเป็นพื้นพื้นเดิมก็จะเป็นขาวๆแบบนี้นะครับพี่น้อง ลึกลงไปก็นี่ก็เป็นหินนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มจะมีหนาดินแล้วนะครับนี่ นี่ มันจะเริ่มเริ่มเริ่มกลายเป็นดินแล้วครับนี่ เขาเริ่มจะมีหนาดินที่ เริ่มมีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมา เห็นปราชญ์เพิ่นบอกว่าต้องใช้เวลาหลายปีนะครับ ถ้าเป็นป่าธรรมชาติเนาะครับเนาะเพิ่นบอกว่าโอ้ยนะมันทับถมมาสี่สิบห้าสิบปี นะเฮามาปลูก สี่ห้าปีหกปีนี่ นะ มันก็คงจะบ่ได้งามเร็วขนาดนั้นนะครับ เฮาก็ต้องอดทนเนาะครับเนาะ อดทนรอคอยนะครับแล้วก็ ภาคเพียรต่อไป นะครับฝนก็เพิ่งมารอบนึงครับพี่น้องนะพอฝนมาปุ๊บเนี่ยเฮาก็สิมีของดีอยู่ด้วยครับ <laughs> นี่ครับ มีดอกกระเจียวเกิดขึ้นแล้วนะครับนี่ ตรงนี้เป็น ล็อกนี่เป็นป่าดอกกระเจียวนะครับนี่ หน้าฝนนี่ก็พรึบเต็มเบิดนะครับนี่ นี่มีแต่ใบแห้งเขานี่ เป็นกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เอามาปลูกไว้นะครับ ปลูกแทรกไว้ในป่า ถึงหน้าฝนก็พอได้เก็บกินแล้วพี่น้อง แต่ว่าดอกนี้เพิ่นหากอยากเกิดเร็วกว่าหมู่นะครับ <laughs> มีพอให้ได้ถ่ายรูปนะฮะพอได้เชยชม อันนี้บ่ได้ขุดเงาแบ่งออกนะครับพี่น้อง นะผมก็ปล่อยไว้เป็นธรรมชาติเลยเขาอย่างนี้เขาขยายตัวของเขาเองนะครับ ก็คิดว่าก็น่าจะมีอยู่ หลายต้นที่กำลัง ที่กำลังจะเกิดเนาะครับเนาะ เพราะว่าฝน มาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ เฮ็ดให้ดินซุ่มระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ กลับไปสู่สภาพเดิมนะครับแห้งคือเก่าแล้ว นะเพราะว่าตกมากอะ แต่หลายมือผมครับนี่ดินดินมันแห้งเร็วครับแถวนี้เพราะว่ามันเป็น พื้นที่โคกแล้งนะครับ นะยามแล้งนี่บ่ต้องพูดถึงครับพี่น้อง นะบักโจกขุดก็บ่ลงนะครับ <laughs> แต่ว่าหน้าฝนมาเพิ่นจะเป็นหึ่มๆนะครับนี่แหละข้อเสียครับของหน้าโคก ดินทรายนะครับเนาะ ดินนี่เจียบไว้ครับ ฝนตกมานี่ดินแน่นเร็วนะครับพี่น้องครับแจบก็ขึ้นอัน อันมันแน่นเร็วนะครับเนาะ <laughs> ใส่ภาษาบ้านๆจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าไอ้ไม้ที่ปลูกแล้วโตดีนะครับเนาะทั้งๆที่มัน บ่เคยมีในพื้นที่นี้ก่อนมาก่อนนะครับก็จะเป็นนี่ กะพีเขาควายนี่ครับ มันคล้ายๆกับไม้ชิงชันคล้ายๆกับไม้ยุ่งเนาะครับเนาะ นี่ ก็ใหญ่ไว้นะครับ ทนแรง นะครับอันนี้ก็น่าปลูกเด้อพี่น้อง ผมคิดว่าใบของเขานี่ก็ร่วงหล่นก็คงจะเป็นเป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับเพราะว่าเขาอยู่ใน คล้ายๆกับ พะยุงเนาะครับเนาะ เป็นพืชที่มีฝัก นะครับก็จะจัดอยู่ในตระกูลถั่วนะครับคือไม้แดงเนี่ยครับนี่ ไม้แดง ก็อยู่ในตระกูลถั่ว เป็นปุ๋ยอ่าเป็นพืชที่ มีให้ไนโตรเจนนะครับเนาะ ได้ดีนะครับ ก็ยังบ่ทันได้ เขียวปานใดนะครับพี่น้องเพราะว่าฝนก็เพิ่งมารอบนึง อันนี้ผักติ้วก็ ติดแล้วครับ เอามาปลูกแทรกไว้ในป่านี่ก็ สิให้เขาเติบโตเป็น ระยะยาวนะครับเราเก็บกินระยะยาว เอาไว้ใส่ต้มใส่แกงนะครับ เดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ่งใบไม้ ข้างใน ใบไม้ นะครับ ผมบ่ค่อยได้เข้ามา จัดการอย่างนี้ครับก็ปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติไปเลยนะ ใบไม้นี่หลายแห้งครับพี่น้อง และโดยเฉพาะนี่ครับที่จะใช้ประโยชน์ก็คือเป็นพวกกิ่ง กิ่งไม้แดงนี่ครับ พอถึงจังหวะหนึ่งเขาก็จะแห้งไปเองนะครับ เขาจะได้ใส่กิ่งพวกนี้นะครับไป เฮ็ดฟืนเนาะครับเนาะ แต่ว่าใบไม้นี่หลายครับ ก็จะมีไก่พร้อมนะครับอยู่นี่ผม มีไก่หลายนะครับไก่เขาก็จะมาเคลียร์นะครับ เป็นร่องรอยของไก่เคลียร์นะครับ ไก่จะเป็นตัวเคลียร์แล้วก็กลับกองให้เขาเองนะครับ <laughs> ปล่อยเขาเป็นแบบว่าเป็นธรรมชาติเนาะครับเนาะ ลองเบิ่งนะครับว่ามันจะ พื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นเปลี่ยนไปหลายส่ำใดนะครับเนาะในระยะเวลาที่ ประมาณห้าปีสิบปีนี่ครับ ก็มาลองเบิ่ง แล้วก็ปลวกครับปลวกก็หลายปลวกก็เป็นตัวตัวย่อยอีกชนิดหนึ่งนะครับ เพราะเขาก็จะกินใบไม้นะครับเนาะกินเศษไม้ ปลวกก็ซอยย่อยได้ดี อันนี้ก็ <laughs> ผมปลูกไว้ตั้งแต่พร้อมปลูกไม้พุ่นละครับปลูกพร้อมกันได้นี่ นะครับ ปลูกให้มันเป็นธรรมชาติในป่านะครับเนาะอาจจะโตช้าจักหน่อยครับผักหวาน เขาก็ทนแรงเอาเองนะครับผมบ่ได้ดูแลหยัง นะครับ นี่ครับ เต็มไปด้วยใบไม้นะครับใบไม้หลาย อีกหน่อยเขาก็จะกลายเป็นนาดินเนาะครับเนาะ ก็จะมาเอาดินแถวนี้นะครับเอาดินที่อยู่ในป่าเนี่ยครับไป เอานาดินเนาะครับเนาะไปปลูกผักเอาไป เอ่อเฮ็ดสวนนะครับหรือว่าเอาไปเพาะต้นไม้กาไม้ต่อไป ก็ สิได้อาศัยในนี้แหละครับ ตอนนี้ไม้พะยอมก็กำลังงามครับพี่น้อง นะครับ ถือว่า เข้าขันแล้วนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เอาเรื่องราวของ นะฮะใบไม้นะครับออนซ่อน นะครับผมออนซ่อนใบไม้นะเพราะว่าปีนี้มันหลายแล้วนะครับ เขาก็สิย่อยสลายกลายเป็น ดินเป็นปุ๋ยธรรมชาติเนาะครับเนาะ ครับก็เอา มาฝากกันเนาะครับเนาะพี่น้องครับ เพื่อนๆมี สิ่งใดที่อยากจะแบ่งปันแชร์ประสบการณ์กันก็ นะครับแบ่งปันกันเข้ามาได้เลยครับเด้อนะครับ สวนป่าดีไซน์นะครับมื้อนี้เอามาฝากกันขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ